สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็น้องๆที่เป็นสาวกดิสนีย์หรือว่าสาวกของหญิงสาวผมยาวสีทอง Rapunzel นั่นเองนะครับ วันนี้พี่มีสินค้าเกี่ยวกับ Rapunzel มาให้น้องๆทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็ได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับตุ๊กตา Animator Tangled Rapunzel นะครับ ดูหน้าซะก่อนเลย น่ารักมากเลยนะครับ เป็นผมสีทองนี่แสกผมนะครับ ผมสีทองนะครับ ผมน้องยาวยาวมากๆเลยนะครับ ผมน้องอยู่ข้างหลังนะ มาพร้อมกับชุดเจ้าหญิงอย่างดีเลยนี่ ดูกล่องนะครับ กล่องเป็นกล่อง Tangled ด้วยนะครับ Tangled ด้วย ด้านหลังนะครับ packaging สวยหรูเอามาเล่นก็สนุก เนื้อเป็นเนื้อยางอย่างดีนะครับ เป็นเนื้อยางอย่างดีหน้าก็เป็นหน้ายางนะครับ ราคาอยู่ที่ 650 บาทเท่านั้นนะครับ น้องๆคนไหนสนใจ Rapunzel Animator ไซส์เป็นไซส์ขนาด 12 นิ้วนะครับ สามารถเข้ามาสั่งจองได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ Facebook ย้ำอีกรอบนึงนะครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก ราคาเพียง 650 บาทเท่านั้น สนใจสั่งจองก็ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากย้ำอีกรอบนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Animator พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย